ยูสเตล่าหลับไปยังไม่ถึง10 นาทีเลย ลูกน้องก็ได้วิ่งเข้ามาเรียก บอกว่าแอดดี้ได้ไปหาเรื่องที่บริษัท ถ้าไม่ได้เจอยูสเตล่าก็จะไม่ยอมกลับเด็ดขาด ด้วยความโกรธตาของยูสเตล่าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ได้มันอยากเจอฉันใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะไปเจอมันเอง แต่ยูสเตล่าลืมไปว่าตอนนี้ตัวเองอยู่กับสกาย สกายได้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็รีบถอยห่างออกไปจากยูสเตล่าทันที พอยูสเตล่าหันไปเห็นสกายก็ได้สติกลับมา และเดินเข้าไปหาสกาย แต่สกายกลัวจนตัวสั่นไปแล้ว ยิ่งยูสเตล่าเดินเข้าไปใกล้ ยิ่งทำให้สกายยิ่งกลัวและร้องไห้ออกมา คุณเป็นใครกันแน่ อย่าเข้ามาใกล้นะ ขอร้องละ อย่าเข้ามา สกายไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ ฉันไม่มีวันทำร้ายเธอ ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ฉันจะกลับบ้าน พาฉันไปส่งบ้านเถอะนะ ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล ท่านยู ปล่อยฉันไปเถอะ ไหน ฉันต้องไปทำงานอีก ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันขอร้อง เธอกลับห้องเธอไม่ได้แล้ว ตอนนี้มันคงเฝ้าอยู่ที่นั่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปเช่าที่อยู่ใหม่อยู่ก็ได้ เอาแบบนี้ เธอมาทำงานกับฉัน ฉันให้เงินเดือนเธอมากกว่าที่เดิม10 เท่าเลย เธอมาเป็นเลขาของฉันเถอะนะ ไม่เอา ฉันขอเงินเดือนเท่าเดิม แต่ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ ฉันไม่อยากทำงานกับท่าน แล้วก็ไม่รู้จะถูกพวกท่านฆ่าตายตอนไหน พวกเธอพาเขาไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้ เอาให้สวยที่สุด ฉันจะพาเขาไปด้วย ไม่ จะพาฉันไปไหน ไม่เอา ฉันจะกลับบ้าน ฉันสัญญา ฉันจะไม่บอกใครเรื่องที่ฉันรู้ฉันเห็นเด็ดขาด พอพูดเสร็จ ยูสเตล่าก็ได้แยกเขี้ยวใส่สกายทันที ยิ่งทำให้สกายยิ่งกลัวมากกว่าเดิม ด้วยความกลัวสกายจึงทำตามที่ยูสเตล่าพูดแต่โดยดี ไม่นานรถก็ขับมาถึงบริษัทอาราซัส เป็นบริษัทที่ตั้งชื่อตามดินแดนของยูสเตล่า บริษัทนี้มีมาตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ของยูสเตล่าแล้ว มีอายุประมาณ 3-4 พันปีก็ว่าได้ เป็นบริษัทที่ติด1 ใน 5ของประเทศ ส่วนพวกพนักงานน่ะเหรอ ส่วนมากก็จะเป็นแวมไพร์ทั้งนั้นแหละ แต่ก็มีมนุษย์ปะปนอยู่ก็ไม่น้อย คนที่อยู่ในบริษัทนี้มีกฎว่า ห้ามทำร้ายพนักงานเดียวกันเด็ดขาด ถ้ารู้ขึ้นมาคนคนนั้นก็จะสลายไปทันที ยูสเตล่าเป็นแวมไพร์ก็จริง แต่เขาไม่เคยฆ่ามนุษย์เลย เลือดที่เขากินเป็นเลือดที่เขาให้ลูกน้องซื้อมาจากตลาดมืด คนที่เดือดร้อนเรื่องเงินก็จะมาขายเลือดเพื่อที่จะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัว ไม่เหมือนแอดดี้ที่ฆ่ามนุษย์เพื่อที่จะกินเลือด ที่มีข่าวทุกวันที่พบศพคนตาย ตัวซีดแต่ไม่รู้สาเหตุก็มาจากเขาทั้งนั้นแหละ เมื่อมาถึงบริษัท ยูสเตลล่ากับสกายและลูกน้องอีกนับสิบคน ก็ได้ขึ้นไปหาแอดดี้ที่กำลังอาละวาดอยู่ข้างบน หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกนายชักจะรุกล้ำอาณาเขตฉันมากเกินไปแล้ว อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ ไม่นานเราก็จะเป็นผัวเมียกันแล้ว ของของเธอก็เป็นของฉันนั่นแหละ ฝันไปเถอะ ใครจะเป็นเมียนาย อีกอย่างฉันมีคนที่จะแนะนำให้นายรู้จัก นี่สกายแฟนฉัน ฮะ อะไรนะ คือว่า ยูสเตลล่าหันไปมองสกาย เชิงให้หยุดพูดเดี๋ยวนี้ เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเธอเหรอ ที่คว้าเอามนุษย์ชั้นต่ำมาเป็นแฟนน่ะ มนุษย์มันเหมาะที่จะเป็นอาหารของฉัน พูดเสร็จ แอดดี้ก็ถลาเข้าใส่สกายทันที พร้อมกับแยกเขี้ยวใส่ หวังจะดูดเลือดสกาย ทันทีที่ยูสเตลล่าเห็น ยูสเตลล่าก็เข้าปกป้องสกาย พร้อมกับแยกเขี้ยวใส่แอดดี้ กลับไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไป ยูสเตลล่าแยกเขี้ยวใส่พร้อมกับตะโกนไล่แอดดี้ จนแอดดี้กระเด็นออกไปเกือบถึงหน้าประตูห้องทำงาน ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปจากบริษัทฉัน และอย่าแม้แต่จะคิดทำร้ายคนของฉันเด็ดขาด ไม่งั้นฉันไม่เอานายไว้แน่ พอพูดจบแอดดี้ก็หายตัวไปทันที ทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมด จนทำให้สกายคิดว่าเรื่องที่เจออยู่นี้มันต้องเป็นความฝันแน่ๆ ตื่นสิ ตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ตื่น สกายตะโกนบอกให้ตัวเองบวกทั้งที่สกายทั้งเหนื่อยและเพลียและยังไม่ได้กินอะไรเลย พอตะโกนบอกให้ตัวเองตื่นเสร็จ สกายก็เป็นลมลงไปทันที สกาย สกาย เป็นอะไร ตื่นสิ ตื่น พอยูสเตลล่าเรียกสกาย แต่สกายไม่ยอมตื่น ยูสเตลล่าก็ได้พาสกายกลับไปปราสาททันที ยูสเตลล่าได้อุ้มสกายขึ้นไปบนห้อง และบอกคนรับใช้ให้เอาผ้ากับน้ำมาให้เธอ ยูสเตลล่าจะเช็ดตัวให้สกาย ท่านยูคะ เดี๋ยวพวกเราทำให้เองค่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันทำเอง พวกเธอออกไปได้แล้ว ค่ะ ยูสเตลล่าได้ถอดเสื้อผ้าของสกายออก เพื่อที่จะเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นปานรูปดาวอยู่ที่หน้าอกข้างซ้ายของสกาย แต่ไม่ทันที่ยูสเตลล่าจะได้ทำอะไร อยู่ๆ สกายก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ท่านจะทำอะไรฉันคะ อ้าว ตื่นแล้วเหรอ เธอสลบไปน่ะ ฉันเลยจะเช็ดตัวให้เธอ แต่เธอตื่นขึ้นมาก็ดีแล้ว ฉันมีอะไรที่จะตกลงและถามเธออยู่พอดีเลย ค่ะ มีอะไรจะคุยกับฉันหรอคะ ไหนๆ ฉันก็ตกมาอยู่ในสถานการณ์หาเหวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ถ้ารู้แบบนี้นะ ทำนาเลี้ยงวัวกับพ่อกับแม่ก็ยังดี โอ้ย บ่น่าดิ้นรนมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเลย สกายเอ้ย ฮะ เธอว่าอะไรนะ อะไรเฮ็ดเฮ็ดนะ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ท่านยูมีอะไรจะคุยกับฉันหรอคะ เธอไปเอามาจากไหน ที่เรียกฉันว่าท่านยูเนี่ย อ้าว ก็ฉันเห็นลูกน้องท่านเรียกนี่คะ หรือว่าฉันเรียกไม่ได้หรือไม่ได้หรอคะ หรือจะให้ฉันเรียกท่านว่าท่านยูสเตล่าเต็มยศเลยหรอคะ เธอนี่นะ ต่อปากต่อคำดีจังเลยนะ ไม่กลัวฉันแล้วหรือไง ฉันอาจจะฆ่าเธอก็ได้นะ อ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ไหนบอกว่าฉันเป็นเจ้าชีวิตของท่านไง ยูสเตล่าได้แต่อมยิ้มให้กับเด็กที่ช่างเถียงอยู่ตรงหน้า เธออายุเท่าไหร่แล้ว แล้วทำงานที่ไหน ค่ะ งั้นฉันขอแนะนำตัวเป็นเรซูเม่เลยแล้วกันนะคะ ฉันชื่อนางสาวฉัตรนภาพิมลเนตร อายุ 26 ปี จบป.ตรีที่มหาวิทยาลัยดังแห่งหนึ่ง ฉันเป็นหัวหน้าแผนกบัญชีที่บริษัทโมเดลคอนิชั่น ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนขอนแก่นค่ะ พอใจหรือยังคะ นายหญิง แล้วเธอว่ายังไงที่ฉันจะให้เธอมาเป็นเลขาฉัน และเป็นแฟนฉันด้วย ฮะ อะไรนะ ท่านพูดเล่นใช่ไหมคะ เปล่า ฉันพูดจริง ฉันให้เธอเดือนละ 250,000 โอทีต่างหาก เรื่องที่เป็นแฟนกัน ฉันเอาไว้โกหกแอดดี้เฉยๆ แล้วอีกอย่าง ฉันเห็นปานที่หน้าอกเธอ อ๋อ ใช่ค่ะ ฉันมีปานรูปดาวที่หน้าอกข้างซ้าย ฉันมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว พ่อฉันถึงได้ตั้งชื่อฉันว่าสกาย ก็สมควร อ้าว ท่านไม่ฟังต่อเหรอคะ พูดมา ฉันชื่อสกาย เพราะว่าสกายแปลว่าท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นที่อยู่ของดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ หรือดวงดาวก็อยู่บนฟ้าทั้งนั้น ความหมายดีนะ ความคิดของพ่อเธอก็ดี แล้วเธอรู้ไหมว่า ยูสเตล่า ชื่อฉันนะแปลว่าอะไร ไม่รู้ค่ะ โอ้ คนอะไร ชื่อยากชิบหาย ฮะ อะไรนะ เปล่าค่ะ เปล่า ชื่อของฉันแปลว่า ดวงดาว บังเอิญจังเลยนะคะ ที่ชื่อของเรามีความหมายคล้ายเคียงกัน ในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญหรอกนะ งั้นฉันขอถามอะไรท่านยูหน่อยได้ไหมคะ มีอะไรก็ถามมาสิ ท่านเป็นใครกันแน่ ฉันเป็นแวมไพร์ โอ้ พระเจ้า ไม่น่าเชื่อว่าปี 2020 แล้วยังจะมีแวมไพร์อยู่ด้วย ฉันเคยเห็นแต่ในละคร แล้วท่านกลัวกระเทียมไหมคะ บ้า แวมไพร์ที่ไหนกลัวกระเทียม หนังหรือละครมันก็คือละครนั่นแหละ แล้วเวลาท่านโดนแดด ท่านจะไหม้ไหมคะ แล้วท่านโดนแดดได้หรือเปล่า หรือว่าท่านทากันแดดไว้หรอ เอ้า เฮียเด็กนี่ พูดเก่งจังนะ น่าหมั่นเขี้ยวจัง ยูสเตล่าไม่พูดเปล่า ยูสเตล่าก็ได้ก้มลงขโมยจูบจากสกายไปทันที พอยูสเตล่าถอนจูบออก ก็ได้ตอบคำถามที่สกายถามไว้ แวมไพร์โดนแสงแดดไม่ได้หรอกนะ ยกเว้นฉัน โห สุดยอด ท่านโดนแดดได้ด้วย ว่าแต่ท่านเคยอาบแดดที่ทะเลไหมคะ เลอะเทอะ ฉันยังพูดไม่จบเลย ที่บอกว่ายกเว้นฉัน ฉันหมายถึง ฉันแค่สามารถไปไหนมาไหนตอนกลางวันได้ แต่โดนแสงแดดจัดๆไม่ได้หรอก เช่น เวลาไปทำงานฉันต้องออกตอนตี 5ถึงบริษัทก่อน6 โมงหรือ6 โมงครึ่ง ก่อนที่จะมีแสงแดดนั่นแหละ ตอนกลางวันหรือตอนสว่างที่ฉันเรียกน่ะ สรุปง่ายๆ ก็โดนแดดไม่ได้นั่นแหละ โห ตี 5 6 โมงของฉันยังมืดอยู่เลย สกายกับยูสเตล่ากำลังคุยกันอยู่ ก็มีคนรับใช้ได้เดินเข้ามาบอกยูสเตล่าว่าได้เวลาทานอาหารแล้ว อ๋อ นี่เตรียมอาหารให้สกายหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ โอเค งั้นนะเธอพาสกายลงไปทานข้าวเถอะ อ้าว แล้วท่านไม่ทานด้วยกันหรอคะ ไม่ล่ะ ฉันมีห้องอาหารของฉันนะ ส่วนเธอก็เดินตามป้าๆเขาไปเถอะ พอพูดเสร็จยูสเตล่าก็เดินออกไป ปราสาทแห่งนี้มีแต่เหล่าแวมไพร์เท่านั้นหรอคะป้า แล้วที่นี่มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ มีผีดิบหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะ ที่นี่มีแต่พวกป้าๆแล้วก็ท่านอยู่เท่านั้นแหละ อ๋อ ค่ะ อ้าว แล้วป้าไม่ทานข้าวกับหนูหรอคะ อ๋อ ไม่แหละ เดี๋ยวคุณสกายกินไปก่อนเลย แต่หนูทานข้าวแล้วมีคนมายืนดูแบบนี้ หนูรู้สึกเขินๆยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ ไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวท่านยูก็เดินลงมาค่ะ เออ ป้าคะ หนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ ที่ท่านยูหายไป ท่านหายไปฆ่าคนมาเหรอคะ ไม่หรอกค่ะ ท่านยูท่านไม่เคยฆ่ามนุษย์ ส่วนเลือดที่ท่านทานเป็นเลือดที่มนุษย์เอามาขายให้ท่านเอง พอดีว่าเรามีคลินิกที่รับซื้อเลือด ของมนุษย์ ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินเขาจะมาขายให้เราเอง อ๋อ คลินิกนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ ค่ะ ผิดกฎหมาย แต่เราก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่หรอคะ จ้ะป้า อ้อ ป้า ป้าอยู่กับท่านยูมานานหรือยังคะ ก็ตั้งแต่ท่านยูยังไม่เกิด จนตอนนี้เป็นสาวแล้ว ป้าคะ คำว่าเป็นสาวนี่ต้องรุ่นหนูไม่ใช่หรอคะ ท่านยูนี่ยังเรียกว่าเป็นสาวได้อยู่หรอคะป้า <laughs> ป้าตลกนะคะเนี่ย ป้าคะ ผีดูดเลือดนี่ตายได้ไหมคะ คุณสกายหมายถึงแวมไพร์แบบพวกเราใช่ไหมคะ ค่ะ ได้สิคะ ทุกอย่างในโลกย่อมมีอายุขัยของมัน พอถึงเวลาร่างกายของเราก็ต้องสลายไป